ฐานไปอธิษฐานว่าไงรู้ไหมหลวงพ่อเอ้ยโคตรมหาจนจนมหาโคตรเหลือเกินขอที่ขอลูกให้รวยมหารวยสักทีเถอะ
อ๋อ
แล้วผลก็เป็นที่น่าพึงพอใจตุลิตาตุลิตังสมความปรารถนา กลับไปทุกอย่างเพียบพร้อมไปหมดเลยผัวมีงานทำตัวเอง วันนี้ยังใส่สร้อยมาให้ดูบอกนี่เห็นไหมเนี่ยนะขนาดรู้จักหลวงพ่อแวบเดียวยังมีสร้อยใส่เส้นเบลเลอร์เลยนะ
คิดว่าถูกหวย
แล้วก็แสดงว่าถ้าใครอยากรวยต้องไปร้องไห้ที่วัดท่าซุงก่อนครับ
ดีดีดี ไอ้นั่งซุ่มๆร้องไห้นะ
ครับครับครับ
เอางี้ดีกว่า
ครับ
ให้รวยว่าวันนั้นนะตั้งวงร้องไห้เลย
ครับ อ๋อ
<laughs> ร้องเป็นวง แล้วก็แปลกนะ
ครับนั่นเรื่องรวย
ผัวได้งานทำ แต่ตัวแกคงไม่ได้ดีถึงมีสร้อย
โอ้โหวัดเขาเรียกอะไรจับอะไรมันเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย
อ๋อ
แม่มันน่าอัศจรรย์จริงๆ
ใช่
อย่างไอ้ขวัญเป็นต้นดูเห็นไหมเละเลยตอนนี้ ตีเช็คเหรอ เนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญถูกจุดจะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนพันตรีนั่นก็เละเหมือนกัน
ใช่
รถชนไอ้ตะหม้อเสาไอ้สะพานลอยอ่ะ ทั้งรถเละตุ้มเป๊ะพวงมาลัยหักเละตุ้มเป๊ะรถใช้ไม่ได้เลย แต่น่าอัศจรรย์ คนไม่เละ น่า
ถ้าคนเละพระก็ยิ้ม
อ๋อพระเตรียมรับ
พระพร้อมรับนะ
อ๋อล้อมรับสงเคราะห์อยู่แล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดธาตุทอง
แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรก็อาศัยหัวคะแนนพอเป็นยาปรมัตถ์ได้ ตรงโน้นตายตรงนี้ตาย อ๋อนี่จะเลือกตั้งวันที่13เหรอ คนนั้นบอกว่าไปถามหลวงพ่อได้หรือเปล่าว่าจะเลือกพรรคไหนโอ้ไม่ได้พระไม่รู้เรื่องการเมือง
รู้
อ๋อหลวงพ่อรู้เหรอครับ
รู้
รู้ว่าจะเลือกพรรคไหนแล้วครับ
พักผ่อน
โอ้ โหอย่างนี้สบายเลยนะ
สบาย
ไม่เลือกกินรักไม่มักที่ชังเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เอางี้ดิใครให้ตังค์มากเรียกคนนั้น
ครับ
ถ้าเขาให้หลายคนนะขีดให้ทุกคน
ครับ
เรายุติธรรมนะ
ครับ
นี่รวย
ครับ
วันที่13เป็นความสนุกนะ
ครับนั่น
นี่ เองก็เลือกตั้งเขาเนี่ยรู้สึกนายกมากจริงๆนะ
โอ้โห
คนนี้จะเป็นนายกคนนี้จะเป็นนายกใช่ไหม
คนที่ไม่เป็นมีอยู่คนเดียวที่บอกไม่ยอมเป็นน่ะ
ใคร
ในชื่ออะไรเฉลิมเหรอเฉลิมทรัพย์มวลชนน่ะบอกผมไม่ยอมเป็นแน่เพราะว่าไม่มีใครเลือกผม
อ๋อจะเริ่มจะเป็นฝ่ายค้าน
ขนาดสสผมยังเป็นไม่ได้แล้วผมจะเป็น ก็คราวที่แล้วพรรคมวลชนทั้งพรรคทั่วราชอาณาจักรได้คนเดียวลูกน้อง
ใช่
เหลิมบอกประกาศเลยไม่เป็นนายกเด็ดขาด มาเพราะว่าไม่มีใครเลือกแก
ก็พูดถูกนะ
อ๋ออย่างนี้พูดถูก
พูดถูก
อ๋อ ครับ
ในเมื่อไม่มีใครเลือกเป็นนายกไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าบังเอิญใครไปเลือกแกเข้าจะยุ่งเลยนะ
นั่นสิครับ
แกไม่ตั้งท่านายกไว้ก่อนต้องเป็นนายกจะยุ่ง
ครับนอกนั้นพรรคอื่นเป็นหมดเนี่ย
เห็นใจคนเลือกตั้งนะเหนื่อย
ครับ
เขาต้องเหนื่อยนะ
อ๋อ
เดินหาเสียงหาคนพูดกับคนยุ่งเหมือนกันนะ
ครับ ไปยังนึกแต่ว่าไอ้ที่ให้หัวคะแนนไปนะ แหมมาถวายวัดท่าซุงก็จะดีนะ
หมดแรง
ครับ
สององค์ถึงอยู่ไม่ได้ไง
โอ้
ต้องเข้าป่า สององค์สนมาก
ครับ
นั่งแบบนี้เลย
พระสหายหลวงพ่อเนี่ยเหรอ
ใช่ ถ้าเถียงไปเถียงมาบอกเดี๋ยวลงไม่ได้จะลงไม่ได้ บอกต้องลงได้เดี๋ยวลอยขึ้นไปแล้วดิ
โอ้
ลงไม่ได้ เขาพูดยังไงเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปนั่งเสกนะ
โอ้
ไม่ต้องไปนั่งเสกไม่ต้องนั่งทำสมาธิ
ครับ
อภิญญานี่ต้องทันทีทันใด
ไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางแบบที่เขานั่งปลุกเสกอะไร
เขาตั้งทั้งวัน
โอ้
ไอ้ท่าทางน่ะฌานเขามีทั้งวันใช่ไหมนะ
ครับครับ
เขาทรงฌานทั้งวันไอ้การทรงฌานนี่ไม่ใช่ไปนั่งขัดสมาธิไม่จะเป็น
อ๋อ
นั่งอยู่คุยอยู่กินอยู่ใช้ได้หมด
โอ้จะใช้เวลาไหนปั๊บทันทีเลย
ฌานมันอยู่แล้วนี่นะใช้ได้ทันที
อ๋อ ครับ
แล้วบอกจะเข้าฌานต้องไปนั่งหลับตาปีแล้วมันใช้ไม่ได้หรอก
อ๋อ
ยังนานยังไกลมาก เสียดายเด็กไม่มาที่นี่นะ
ครับผม
บอกให้ยกทรงปากเบี้ยวอีกครั้ง
โอ้โหสงสัยต้องกราบหลายสิบครั้งเลยให้เอากลับคืนนะ
เป็นวาระที่สอง
โอ้จริงๆนะอัศจรรย์จริงพอดีโชคดีเนี่ยได้เมื่อวันเป่ายานกรอบเพชรเนี่ยครูเขาได้ให้คุยกับเด็ก3 คนเนี่ย พอดีได้เห็นความอัศจรรย์ก็ไอ้เรื่อง พอไฟวัดดับหมดก็ปรากฏว่ามีแสงดวงเขียวๆ4 ดวง
อ๋อ
ไอ้ผมก็เป็นคนความรู้มากต้องไหว้เด็กถามว่าไอ้หนูอะไรแสงอะไร เด็กก็บอกนี่สี่เท้ามหาราช บอกว่าหลวงปู่ปานบอกว่า ให้มาดูแลหลานๆเมืองเหนือด้วยนะ
เอ๊ะท้าวราชมีสี่องค์นะ
ครับ
ทำไมต้องมีสี่เท้าล่ะ
แม่ นี่ ให้เจอวัด
สี่เท้าสี่เท้าน่าจะได้แค่สององค์นะ
ดร.วิญญาครับว่าไงฮะ ไอ้อย่างนี้ก็ต้อง2 2 4 2ต้องเรียกท่านแปดเท้ามหาราช
ใช่ใช่
ก็คนที่ไปบนกันส่วนมากจะไปจุดไหนจะไป สี่ท้าวมหาราชก็ดีหลวงพ่อสี่พระองค์ก็ดีก็ประสบความสำเร็จกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ข้างหลังโบสถ์ไม่เบานะหลวงพ่ออะไรศิวลีกับหลวงพ่อขนมจีนนะ
ใช่ใช่
นั่น นั่นไม่ต้องไปเขย่าติ้วเลยหลวงพ่อ
ทำไมเลย
อธิษฐานจับเลยฮะ แล้วไม่มีพลาด
ความจริงไม่จำเป็นต้องเขย่าติ้วหรอก แต่คนที่เขาชินเขย่าติ้วเขาต้องเขย่านะ อธิษฐานจับใช้ได้ไม่หูด้วยไม่เสียเวลา
อ๋อผลจะได้ไม่ได้อยู่ที่ตรงอ๋อ
ใช่ใช่
ทีหลังต้องเปลี่ยนแผนใหม่บางทีเขย่าตรงนั้นไม่ออกครับบทจะออกก็ออกทีเดียว10 อันเลย
เป็นหวยไม่ผิด10 ตัวเนี่ย
คือรู้สึกว่าท่านเมตตาเต็มที่เลย มณฑปของสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรก็ไวยังไปเดือนไปทีโอ้โหปั๊บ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 
จริงช่างน้อยเลยนี่นะ
อ๋อ
ถ้าอย่างสมัยก่อนเสร็จไปแล้ว
ครับ
สมัยที่ปูนขาดแล้วต้องปล่อยช่างออกไปหมดนะ
อ๋อ
เหลือไม่กี่คน
กฐินปีนี้ก็คงจะต้องใช้ศาลา12 ไร่
ใช่
แต่สบายใจ
กว้างดี
คือว่าใคร
อย่างปีที่แล้วต้องนั่งซ้อนกันนะ
ครับครับบางคนหาที่นั่งไม่ได้ก็ต้องล้นออกมาข้างนอก ก็ปีที่สบายใจ
ทีนี้คนจะมากคนน้อยก็ตามให้12 ไร่เรื่อย
ผมว่าจะสบายกว่า
กว้างสบายสบายกว่า
ให้ก็นั่งสบาย
เดี๋ยวลาย3 นาทีตั้งเครื่อง น่าเดี๋ยว ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันแรกของเดือนกันยายน 2535 การเจริญพระกรรมฐาน ขอเริ่มต้นก่อนนะ เอาตอนต้นก่อน ในตอนต้นของบรรดาพุทธบริษัทที่ยังไม่เคยปฏิบัติเลย ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ แต่ความจริงคำภาวนานี่ไม่จำกัดแต่ถ้าใครคล่องมาจากอย่างไหนแล้วก็ทำตามนั้นตามเดิมนะ แต่ว่าถ้าไม่เคยทำมาก่อน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ แต่การหายใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าบังคับร่างกาย ร่างกายจะให้ใจเร็วหรือให้ใจช้าแรงหรือเบา ก็ปล่อย เป็นหน้าที่ของร่างกาย เราเพียงเอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้านึกตามว่าพุทธ หายใจออกนึกตามว่าโธ สำหรับท่านที่ได้มโนยิทธิแล้วจะใช้คำนามนามะปะทะก็ได้ ถ้าคนอื่นก็เหมือนกัน ถ้าญาติโยมทั้งหลายที่เคยทำมาก่อนจากที่อื่น เคยคล่องภาวนาแบบไหนก็ทำตามนั้นไม่ต้องเปลี่ยน การภาวนานี่เป็นสมถะภาวนา แล้วก็เป็นการทรงตัวครั้งแรก เป็นการฝึกการทรงจิต ให้มีการทรงตัว โดยมากคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ มันจะตั้งใจอยู่ได้ไม่นานนัก โดยมาก เราถ้าเราไม่ทำกรรมฐานเราจะไม่รู้ เราคิดว่าเรามีสมาธิ แต่ความจริงแล้วถ้าเราจะใช้สมาธิในด้านที่เป็นกุศลจริงๆก็ต้องใช้การภาวนาเป็นเครื่องวัด กับรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาการที่ญาติโยมจะปฏิบัติ เวลาปฏิบัติจริงๆใช้เวลา20นาที ก็จงอย่าคิดว่าเวลา20นาทีเป็นเวลาน้อย ให้สังเกตการภาวนา บางทีเราภาวนาไปได้รู้ลมหายใจเข้าออกด้วย สัก2 นาที3 นาทีเป็นอย่างมาก จิตก็จะเคลื่อนไปอย่างอื่นหมายความอารมณ์อื่นจะเข้ามาแทรก อย่างนี้ต้องถือเป็นของธรรมดา ในเมื่อมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเราก็เริ่มต้นใหม่ถ้าเรารู้ตัวนะ ก็ถือว่าการภาวนาถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการทรงอารมณ์ ถ้าเราทำบ่อยๆทำนานๆหลายๆครั้งเข้า อารมณ์จิตจะชิน สามารถจะทรงฌานได้ แต่คำว่าฌานก็เหมือนกันบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท คำว่าฌานในตรงนี้เขาแปลว่าเพ่ง มันหมายความว่าจิตทรงตัวตัดนิวรณ์5ประการได้ วันนี้จะไม่พูดถึงฌานเพราะมันยาก วันพรุ่งนี้อาจจะพูด เป็นว่าก่อนที่ญาติโยมพุทธบริษัทจะเริ่มภาวนา จงคิดว่าเวลานี้เราจะไม่คิดถึงเรื่องอะไรทั้งหมด เราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมเข้ารู้ลมออกแล้วลงแล้วคำภาวนา ก็อย่าลืมว่าถ้ามันเผลอไปคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็เริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ไปก็จะขอนำเรื่องอื่นเข้ามาคุย ดีไหมดีไหมยกทรง
ดีขอรับ
ดูจะคุยเรื่องอะไร
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่แปลก
เรื่องที่มีความสำคัญจะคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ก็คือว่าเมื่อวันที่12สิงหาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้น 2-3 วันป่วยมาก มันป่วยจนทั้งมีอารมณ์มืด ไม่สามารถจะเห็นนิพพานได้ ฉันเองมันก็เอาเหมือนกันนะแต่ว่าจิตก็นึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ไม่หนักใจ เห็นพระได้เห็นพระพุทธเจ้าได้เห็นพระอรหันต์ได้แต่นิพพานไม่เห็น มันเอายุ่งเหมือนกัน พอวันที่12ก็คลายตัว อาการป่วยคลายตัว ก็เริ่มทำสมาธิตอนเช้า ประมาณ2 โมงเช้า เมื่อทำงานอย่างอื่นเสร็จ ก็เริ่มทำสมาธิ แต่สมาธิที่ฉันทำเนี่ยฉันนอนทำนะ
โอ้
มันยาวดี เขาเรียกสมาธิยาว
ครับ
ถ้านั่งทำสมาธิสั้นใช่ไหม
โอ้โห
มันไม่ดี ต้องนอนทำเพราะว่านั่งไม่ไหว พอเริ่มจับอานาปานุสติ จิตก็เริ่มแจ่มใส วันนั้นสว่างมาก ก็เลยขึ้นไปที่จุฬามณี มาต้อง การพระจุฬามณีแล้วก็ไปที่เทวสภา เพราะว่าเวลานี้ไปที่บรรดุกับพลศิลาอาจไม่ได้ ทั้งนี้เพราะว่าเทวดากับพรหมมาก โยมบอกว่าแคบเกินไป ต้องไปเทวสภา ในเมื่อไปถึงเทวสภาเห็นเทวดานางฟ้าพรหมเต็มหมด ก็ทั้งจักรวาลมารวมกันหมดนะ
โอ้ครับ
เมื่อไปถึงแล้วก็ขอบใจท่านไม่มีอะไรหรอกเพราะว่างานทุกอย่างในท่านช่วยทุกองค์ งานก่อสร้างก็ดีงานทำบุญก็ดีทุกอย่างเนี่ยเวลานี้ก็เยอะ เมื่อขอบคุณท่านเสร็จ ก็เห็นเทวดากับนางฟ้าพรหมกราบอีกครั้งอีก3 ครั้ง ความจริงเขาไม่ได้กราบฉันนั่นทุกทรงนะ
อ้าวก็เห็นว่ากราบสามครั้งไม่ใช่หลวงพ่อ
กราบ3 ครั้งแต่หน้าเขาแหงนเลยหัวฉันไปดิ
อ้าว
มองเลยหัวไปนะ
ครับ
ก็ชักสงสัยเลยหันไปข้างหลัง
อ่า
เห็นพระเจ้าองค์ปฐมท่านเสด็จมาประทับอยู่บนพระแท่น
โอ้
ท่านเทพอินทร์เคยสอนธรรมะนะ
ครับครับ
เธอตามธรรมดาท่านจะนิมนต์พระโพธิสัตว์บ้างใครตะใครบ้างมาสอน ถ้าหากว่าพระโพธิสัตว์ไม่ว่างพระอินทร์ก็สอนเอง
อ๋อ
สอนธรรมะกับเทวดา แต่วันนั้นพระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านเสด็จมาฉันก็เลยกราบ
โอ้
แล้วท่านก็เทศกับเทวดากับนางฟ้ากับพรหม ท่านบอกบรรดาท่านทั้งหลาย เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีทั้งหมด จงอย่าประมาทในชีวิต จงคิดไว้เสมอว่าเกิดที่ไหนมันตายที่นั่น ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ในเมืองมนุษย์เราก็ตายที่เมืองมนุษย์ ถ้าเกิดบนสวรรค์ก็ตายบนสวรรค์ ถ้าเกิดที่พรหมก็ตายที่พรหม จงอย่ามีความประมาทในชีวิตส่วนใหญ่เทวดานางฟ้าและพรหมมีความประมาทมาก มีความสุขในความเป็นทิพย์มีความสบายมากก็เลยลืมความตาย คิดว่าจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมตลอดกาลตลอดสมัย แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมด ท่านรวบยอดเลยนะ
ครับ
รวมทั้งฉันด้วยสิ ทั้งหมดนะ
ครับครับ
ทุกคนทุกองค์ ยังมีบาปอยู่คนละค่อนตัว ที่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมได้เพราะอาศัยบุญเล็กน้อยแต่บาปมาก แต่ก่อนที่จะจุติจะตายจากความเป็นคน จิตนึกถึงบุญก่อน <coughs> บุญก็พามาเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเป็นพรหม แต่หากว่าถ้าหมดบุญวาสนาบารมีเมื่อไรโน่นนรก ท่านชี้ลงข้างล่าง
ครับ
เห็นนรกใสแจ้ว ไฟลุกโชนมาสนุกมากนรกเนี่ย
ครับครับ
แหมน่าจะชวนยกส่งไปเที่ยวนะ
ครับครับตอนนี้ยังไม่ว่างครับ
<laughs> ไม่ว่างแหมไม่ทันจะชวนเลย เพราะไม่ว่างนั่นนะ
ครับ
เห็นไฟลุกท่านก็เลยบอกว่าคนมีบาปอย่างนั้นจะลงขุมนี้ ทุกขุมมันมีไฟหมด
ครับ
แล้วก็มีการลงโทษมีการสับมีการฟันมีการทุบด้วยค้อนบ้างอะไรบ้างทุกอย่าง มีทุกเวทนามาก คนมีบาปอย่างนี้จะลงขุมนี้คนมีบาปอย่างนี้จะลงขุมนี้เป็นต้น ท่านก็หันมาหาเทวดานางฟ้าพรหมถามว่าใครอยากลงนรกบ้าง ก็ไม่มีเทวดานางฟ้าพรหมองค์ไหนอยากลงนรก ต่างคนต่างปฏิเสธ เขาบอกว่าทุกท่านมาเกิดบนสวรรค์ก็ดีบนพรหมก็ดี ถือว่ามาถึงกึ่งครึ่งทางแล้วของนิพพาน นับต้นจากมนุษย์เป็นแดนต้น แดนกลางก็คือเทวดานางว่าก็คือสวรรค์กับพรหม โน่นนิพพาน ท่านชี้ไปข้างบน <coughs> เห็นแดนนิพพานเลยพรหมไปไม่มากนัก มีสีขาวสีเดียวสีขาวเป็นเพชรนะ
ครับครับ
สีเดียวเต็มไปหมด ท่านบอกทุกแดนที่แดนนั้นจะไม่มีการจุติ ถ้าถึงที่นั่นแล้วไม่มีการเคลื่อนไปไหนใครต้องการบ้าง เทวดานางฟ้ากับพรหมทั้งหมดก็พร้อมต้องการ
เอา
ท่านก็เลยแนะนำ <coughs> ว่าถ้าต้องการนิพพานจริงๆเป็นของไม่ยาก ให้ทุกคนนึกถึงความตายเป็นปกติ คิดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เวลานี้เราอยู่ที่นี่ไม่ช้าเราหมดวาสนาบารมี เราจะไปนิพพาน แต่ว่าการจะไปนิพพานจะนึกเอาเฉยๆนั้นไม่ได้ต้องปฏิบัติด้วย วิธีปฏิบัติทางใจคือหนึ่ง นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตาย ประการที่สองต้องยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน <coughs> คือเอาใจเกาะพระไว้เป็นปกติไม่ยอมวาง จะพูดจะคุยจะทำงานทำการอะไรก็ตามจะต้องเกาะพระไว้เสมอ ให้จิตเห็นพระไว้ ที่เป็นฌาน ประการที่สามทุกองค์มีศีลห้าบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลถ้าไม่จำกัดจะรักษาศีลห้าก็ได้ศีลแปดก็ได้ศีล10ก็ได้ศีล227ก็ได้ ฉันก็สงสัย
ครับ
ว่าเทวดานางฟ้าพรหมจะศีลรักษาศีล227จะไปบวชวัดไหนนะ พอนึกสงสัยท่านหันมาเลย
ครับ
บอกเธอสงสัยเลย บอกสงสัยท่านบอกชั้นยามาก็ปฏิบัติได้นะ ท่านยามากับผมก็สามารถปฏิบัติได้ ศีล227แล้วท่านก็เทศต่อไปว่าถ้าปฏิบัติตามนั้นแล้วถ้าทรงตัวได้นะหนึ่งนึกถึงความตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามมีศีลบริสุทธิ์ อย่างนี้เขาเรียกว่าโสดาบัน ทุกคนจะไม่ลงอบายภูมิ ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีถ้าไปต่อไปไม่ได้ก็ลงไปเกิดแค่มนุษย์ ก็ขึ้นมาใหม่ แต่ทางที่ดีก็ควรจะไปนิพพาน การจะไปนิพพานเป็นของไม่หนัก อย่าลืมนะพระเจ้าเทศนะ
ครับ
ว่าหนึ่ง จงไม่เกาะติดมนุษย์โลก เทวโลกและพรหมโลก โลกทั้งสามนี้เราไม่ต้องการ เพราะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความสุขที่แท้จริง และในที่สุดก็มีความแก่ความเกิดความแก่ความป่วยความตาย โลกมนุษย์นะ เทวดาและพรหมก็มีการจุติ ไม่ควรจะจิตเข้ามาเกาะ จิตต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน ท่านเทศแค่นี้นะ
ครับ
ท่านบอกว่าเพียงเท่านี้ก็พอใจแล้ว เท่านี้สามารถปณิพพานได้ แต่การไม่เกาะติดต้องเห็นทุกข์นะ
ครับ
ว่าหนึ่งเกิดมนุษย์ต้องเกิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ถ้ามีการป่วยมีความแก่มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายในที่สุด มันเป็นของไม่ดีเป็นทุกข์ เราไม่ต้องการเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องจุติใหม่ จุติคือตาย ตายก็พุ่งเหลาลงนรกก็บาปอีกมาก สิ่งที่เราต้องการคือนิพพาน คนที่จะไปนิพพานได้ต้องมีอารมณ์ไม่เกาะมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก จิตต้องการอย่างเดียวคือนิพพาน พอท่านพูดจบท่านบอกเพียงแค่นี้สามารถไปนิพพานได้นิพพานอยู่ใกล้ๆแล้วท่านหันมาถามฉันว่าฤาษีว่าไง เมื่อ 3-4 วันมาเนี่ย 3-4 วันที่แล้วมาคิดอะไรหรือสงสัยอะไรหรือ ก็เลยนึกในใจว่านี่เราคิดที่เมืองมนุษย์นะ
อ่า
ท่านอยู่ที่นิพพาน ท่านรู้ก็เลยบอกยอมรับว่าสงสัย ท่านถามว่าสงสัยอะไรพูดมาที่ ว่าสงสัยว่าทำไมบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน จะมีบารมีเต็มเร็ว เพราะการไปนิพพานนี้ต้องมีบารมีเต็มเร็ว อย่างที่พระองค์เทศน์เทวดานางฟ้าพรหมเป็นของง่าย เพราะเขามาครึ่งทางแล้ว ทุกอย่างมีความเป็นทิพย์ทุกอย่างมีความสุข ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องประกอบกิจการงานทุกอย่าง อารมณ์อิ่มอยู่เสมอ แต่ว่ามนุษย์นี่เป็นของหนัก ต้องทำงานทุกอย่างต้องกระทบกระทั่งกับอารมณ์ ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ก็อยากจะทราบว่าทำไมทุกคนจึงจะมีบารมีเต็มเร็วจะได้ไปนิพพาน ท่านก็เลยบอกว่าเป็นของไม่ยาก หนทางไม่อยู่ความดีที่เราเคยทำให้ทำเป็นปกติ อย่างหนึ่งการให้ทานสอนรักษาศีลสอนเจริญภาวนา ทำเป็นปกติไว้อย่างนี้จะไปเรื่อยๆนะ
ครับ
อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนน้ำไหลธรรมดาธรรมดา ไม่เร็วนัก แต่ก็สามารถจะเต็มได้แต่ช้าหน่อย ถ้าเพิ่มงานอีกนิดหนึ่ง ฉันก็สงสัยว่างานอะไร ใช่ขุดดินหรือขุดทรายไม่แน่นะ
ครับ
เพิ่มงานนิดหนึ่งนั่นคือว่า พระเจ้าอยู่หัวก็ดีพระราชินีก็ดี ท่านให้ทานทั่วประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านสงเคราะห์ทุกอย่างในการสงเคราะห์ของท่าน ไม่ใช่ให้เฉพาะเวลา ให้เป็นการตั้งตัวของคน ที่ไหนไม่มีน้ำไปหาน้ำให้ที่ไหนไม่มีอาชีพไปหาอาชีพให้ อย่างนี้ก็ทุกอย่าง จะอยู่ยงคงทนหมายความว่าจะทรงตัวได้ตลอดกาลตลอดสมัย คนที่จนอยู่แล้วก็สามารถจะรวยได้ อย่างเขาออกโทรทัศน์เมื่อวันเสาร์นี้ มีคนคนหนึ่งมีเนื้อที่2 ไร่ ทำกินไม่พอกิน แต่พระราชินีไปแนะนำเขาปฏิบัติตามคำแนะนำเวลานี้มีรายได้ปี 20,000 กว่า ท่านช่วยแบบนี้ ท่านได้บอกว่าให้ทุกคน ตั้งใจโดยเสด็จพระราชกุศล นั่นหมายความแบ่งเงินเล็กน้อยที่เรามีอยู่ ค่อยๆรวมไว้ ถ้าถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่12 สิงหาก็แล้วกันนะ เอาไปถวายท่าน ถ้าเรามีน้อยก็ต้องไปที่วัดพระแก้วละมั้ง เห็นก็ชูสตังค์ท่านก็หยิบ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 นะใช่
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นเอามารวมกันเอามาใส่ถุงรวมกันที่นี่ มากบ้างน้อยบ้างไม่สำคัญ ทำทุกคราวที่เรามาพบกัน มาถึงวันที่12 เมษายนสิงหาก็ให้ผู้แทนไปถวายท่าน ที่ข้างพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ที่นั่นเข้ามากไม่ได้ จะเข้าได้เพียง 5-6 คน ท่านบอกถ้าทำอย่างนี้นั้นทุกคนจะมีบารมีเต็มเร็วขึ้น เพราะว่าเป็นการสงเคราะห์ก็เลยถามท่านบอกว่า ก็ให้อย่างนั้นก็เป็นทานธรรมดาท่านบอกไม่ใช่ธรรมดา ประการแรก หนึ่ง ทำให้คนที่ไม่มีความเป็นอยู่ดี ให้มีความอยู่ดีขึ้นให้ทานเป็นการให้ทานอันดับใหญ่นะ ให้ได้ให้ทานคนทั้งประเทศ
ครับ
ประการที่สองถ้าคนพวกนั้นเขามีกินมีใช้ เขามีข้าวนำข้าวไปใส่บาตร ทั่วประเทศถือว่าเป็นสังฆทานทั่วประเทศ
โอ้
ถ้าเขามีสตังค์ไปถวายพระก็ถือว่าเป็นสังฆทานทั่วประเทศ ถ้าสังฆทานทุกอย่างจะไม่มีเฉพาะวันเดียว ถ้าคนนั้นยังทำอยู่เมื่อไรเราได้บุญเมื่อนั้น จนกว่าเขาจะตาย ก็ดีนะเจ้าส่งดีไหม
ดีครับ
ดีนะ ถ้าดีก็วันอ๋อนี่ก็เปิดถุงแล้วนี่นะ
เปิดแล้วครับรายการ
โดยเสด็จพระราชกุศลใช่ไหม
ครับ
แล้วฉันจะบอกยอดให้ถึงเวลาตอนท้ายๆจะบอกยอดว่าได้เท่าไรแล้ว ถึงวันที่12 เมษายนเราก็นำไป ท่านถามว่าสงสัยอะไรไหมก็บอกไม่สงสัย แต่ว่าผมสงสัยอีกนิดหนึ่งเรื่องนั้นไม่สงสัยแต่สงสัยอีกหน่อยหนึ่งท่านถามสงสัยอะไร
ครับ
ก็เลยบอกต้องบอกว่าที่ท่านบอกว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีจะมีบาปท่วมตัว ใช่ไหม
ครับ
มีบุญเล็กน้อยจะมาสวรรค์ได้มาพรหมโลกได้ แต่ผมนี่มันบาปมากกว่าเขานี่ครับ เพราะอะไรไหม
ครับ
พอท่านพูดถึงบาปไอ้สีดำมันปรากฏขึ้นในกายเทวดานางฟ้าทั้งหมด
โอ้โห
เป็นสีดำข้างในนะ
ครับ
มันขึ้นมาแค่คอ ไอ้ของฉันมันเลยคอไป
โอ้โห
แสดงว่าเทวดากับนางฟ้าเนี่ยสู้ฉันไม่ได้
ครับครับพ่อมีบารมีมาก
มีบาปมากมีบาปมากแบ่งยกทรงมาครึ่งนะ
ครับครับครับโมทนาเอ๊ะไม่ใช่อ่ะ
แต่บอกว่าเธอไม่ต้องวิตก ก็เลยบอกว่าต้องวิตกครับเพราะว่า 2-3 วันที่แล้วมา ไม่สามารถจะไปนิพพานได้ เห็นพระได้เห็นเทวดาได้เห็นนางฟ้าได้ทั้งหมด พระเจ้าก็เห็น พระอรหันต์ก็เห็น ท่านก็บอกว่า ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้ผมจะไปนิพพานได้ไหมครับ ท่านบอกว่าสิ่งที่เราต้องการมัน ไม่สูญ
อ๋อ
นั่นหมายความมีผลแน่นอน ถึงแม้อารมณ์จะมืดมันมืดจากประสาทไม่ใช่จิตใจ ใจจะเห็นความเป็นทิพย์แต่ประสาทมันมัว
อ๋อ
แต่ท่านบอกว่าในเมื่อเห็นพระเจ้าได้องค์เดียวก็พอแล้วเนี่ยปณิพพานได้ ก็ได้ดีใจนะ
ครับ
จะมาบอกบรรดาลูกหลานทั้งหลายทุกคนนะ ว่าถ้าต้องการมีบารมีให้เต็มเร็วขึ้น ก็โดยเสด็จพระราชกุศล ถ้ามีข้อหนึ่งในตอนนั้นนะ
ครับอะไรครับ
ถามท่านบอกว่า เวลานี้พระราชินีก็ดีพระเจ้าอยู่หัวก็ดี มักจะปล่อยปลานะในที่ต่างๆ
อ๋อ
ปล่อยปลาให้ชาวบ้านเขากิน ถ้าอย่างนี้เราไม่พลอยบาปไปด้วยหรือ ท่านบอกจะเพิ่งตัดสินใจอย่างนั้นไม่ถูก ต้องดูเจตนากันก่อน เจตนาการปล่อยปลาเนี่ยหมายความว่าท่านเอาปลาจากที่แคบ ไปปล่อยที่กว้าง ให้ปลาเป็นอิสระใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็นมหากุศล ปลาก็เวียนว่ายไปในแม่น้ำต่างๆ ประการที่สองปลาเป็นเครื่องประดับของน้ำ ถ้ามีน้ำใสเฉยๆไม่มีปลาเราดูไม่สวยสวยน้อยไป
ครับ
ถ้ามีปลาแหวกว่ายอยู่จะเห็นสวยมากจะมีความเพลิดเพลิน นี่เราก็เพียงคิดว่า ท่านทำอะไรก็ทำเถอะ ถ้าการปล่อยปลาเราถือแค่ปล่อยปลา ไอ้ปลาท่านบอกว่าไอ้ปลาที่ปล่อยไปนั้นชาวบ้านก็ไม่ได้กินทั้งหมด ไอ้ที่มันติดแหติดไข่ติดอวนเขา เป็นไปตามกฎของกรรมของมัน ไอ้ที่เหลืออยู่ตั้งเยอะ ถ้าเจตนาของท่านไม่หวังให้คนจับ ถ้าปล่อยไว้เป็นเครื่องประดับของแม่น้ำใครจะจับก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าเราจะบาปด้วยต่อเมื่อเขามาขออนุญาต ว่าปลาฝูงนี้มันชุมผมขอกินนะครับจะทอดแห เราบอกอนุ